สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาให้อาหารบ่อแมลงน้านิด อาหารทำเอง โอเคอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่า กินดี กินได้ ชอบอาหารที่ทำให้ นี่นะคะ เพื่อนๆเราไม่ต้องกังวลแล้ว เราสามารถทำอาหารให้กับแมลงเรากินได้แล้ว นี่เลยค่ะ เติมให้เมื่อวาน วัยนี้กำลังเริ่มกินเก่งขึ้น แต่ยังไม่หนักมาก เดี๋ยวกักถ้าถึงหนักมาก แต่รู้สึกว่าเขาชอบอาหารที่รอบนี้เราทำนะรอบที่แล้วไม่ค่อยชอบเนื่องจากอันนี้ลดสารบางตัวลง รอบนี้ลองทำตามสูตรที่เขาให้มาดู รู้สึกว่ากินได้กินเก่ง นะคะ ลดไปได้เยอะเลยนะเพื่อน ตอนนี้อาหารกระสอบละ700กว่าบาท แล้วก็น้ำหนักประมาณ30โลก็ตกประมาณ23-24บาท ส่วนซื้อมาทำเองต้นทุนนี้อยู่ประมาณ18-19นะก็ประหยัดไปได้โลละเกือบ 3-4 บาท กระสอบหนึ่งก็30โลอะสมมติ3ก็เกือบ90บาทอย่างนะ แล้วก็หลายๆถุงรวมกันมันก็ลดไปได้นะคะเพื่อนๆ นี่คือเวลาคิดต้นทุนอาหารนี่คิดประมาณนี้ เทียบเป็นกิโลว่ากิโลเท่าไหร่ แล้วก็เราซื้อมาทำมันกิโลเท่าไหร่ แล้วก็ดูว่า มันต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะฮะ เหมือนที่นี่บอกหลายๆครั้งว่าสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกในการไปหาซื้อวัตถุดิบอาหาร แล้วคำนวณดูแล้วว่ามันมีต้นทุนโน่นนี่นั่น ไหนจะจ้างรถ ไหนจะต้องจ้าง คนผสม ไหนจะต้องโน่นนี่นั่น แล้วรวมกันมันเป็นค่าแรงแล้วมันเยอะ ซื้อเองดีกว่า ซื้อเขาซื้อแบบสำเร็จ แต่ถ้าเกิดวัตถุดิบหาง่าย ทำเองได้ รถมีวิ่งไปเอา เนี่ยแบบนี้มันก็ลดต้นทุนไปได้หลายด้านหลายทางมันก็ถูกลง แบบนี้ค่อยซื้อมาทำเองนะฮะ วิธีคำนวณต้นทุนมันจะช่วยให้เราสามารถรู้ว่า รอบๆนั้นอะเราอะลงทุนในการเลี้ยงอะไปเท่าไหร่ แล้วเราจะต้องขายเท่าไหร่มันถึงจะได้กำไร มันถึงจะคืนทุน นะฮะ เป็นวิธีคำนวณในทุกๆอาชีพเลย ถ้าทำแบบเนี้ย ยิ่งจัดการบัญชีในเรื่องรายรับรายจ่ายไว้ยิ่งจะดีมาก โดยรวมพอใจกับสูตรอาหารนี้ดูว่าการเจริญเติบโตจะดีขึ้นไหม การค้าไซส์ จะเยอะไหมนะฮะ ยังคงต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆ อัปเดตให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะฮะ ถ้าไหนจะไปปรับใช้แบบไหน เอาที่เราสะดวกนะ ตอนนี้น้านิดแชร์ในเรื่องของมุมมองแล้วก็วิธีการเลี้ยงที่น้านิดทำให้เป็นความรู้ ให้เป็น เชิงเปรียบเทียบนะ เพื่อนๆจะได้ปรับใช้ได้ถูก โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีจ้า